แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับกับคุณครูกิติกาวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นป หก นะคะวันนี้คุณครูจะอธิบายการบ้านในหน้า สี่สิบสาม และคุณครูก็มั่นใจว่าการบ้านหน้า สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง นักเรียนน่าจะทำเสร็จแล้วเมื่อวานนี้นะคะวันนี้ก็การบ้านหน้า สี่สิบสาม นะคะการบ้านหน้า สี่สิบสาม คำสั่งระบุความสูงและความยาวของด้านคู่ขนานของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู สามข้อนี้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู นะคะและให้ระบุความสูง นะคะ นักเรียนดูนะคะว่าสี่เหลี่ยมคางหมูเขามีความสูงให้เราแล้วค่ะเส้นที่ลากจุดๆมาและมาทำมุมฉากกับด้านนี้แสดงว่าเส้นนี้คือความสูง นะคะเช่นกันค่ะข้อนี้ก็เช่นกันนะคะเสร็จแล้วนักเรียนต้องมาดูค่ะความยาวของด้านคู่ขนาน เราต้องดูว่าสี่เหลี่ยมคางหมูมีด้านคู่ขนานกันกี่คู่ หนึ่งคู่ใช่ไหมคะถ้าหนึ่งคู่ต้องมองดูว่าด้านใดเป็นด้านคู่ขนาน ด้านนี้ค่ะ ทำสัญลักษณ์ไว้ นะคะ เอ็ม เอ ด้าน เอ็ม เอ และด้าน ดับเบิลยู โอ เป็นด้านคู่ขนานนะคะดังนั้นเราจะใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะความสูงก่อนนะคะว่าส่วนสูงนี้ความสูงนี้ยาวกี่เซนใช้ไม้บรรทัดเป็นอุปกรณ์ในการวัดนะคะหน่วยเซนติเมตรวัดอย่างนี้นะคะเราก็จะได้ สามจุดห้า เซน นะคะแล้วใส่ตัวเลขกำกับไว้ว่า สามจุดห้า เซนติเมตรนะคะที่ส่วนสูง เสร็จแล้วเรามาดูด้านคู่ขนาน เอ็ม อาร์ เป็นด้านคู่ขนานใช้ไม้บรรทัดวัด นะคะก็จะได้สี่เซนเขียนตัวเลขกำกับไว้ว่าสี่เซนติเมตรนะคะอีกด้านหนึ่งเป็นด้านคู่ขนาน ดับเบิลยู โอ นะคะวาง ก็จะได้ประมาณ สองจุดห้า เซน สองจุดห้า เซนเขียนตัวเลขกำกับไว้ที่รูปภาพ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะเอาความยาวที่เราวัดไปใส่ในคำถาม สี่เหลี่ยม ดับเบิลยู โอ อาร์ เอ็ม มีเป็นส่วนสูงใส่เลยค่ะส่วนของเส้นตรง ดับเบิลยู พี เป็นส่วนสูงยาว สามจุดห้า เซนเราเขียนไว้แล้วนะคะ ใส่ได้เลยมีและเป็นด้านคู่ขนานให้เราใส่ด้านค่ะส่วนของเส้นตรง เอ็ม อาร์ และส่วนของเส้นตรง ดับเบิลยู โอ เป็นส่วนสูงเป็นโทษทีค่ะเป็นด้านคู่ขนาน นะคะเสร็จเรียบร้อย โดย ยาวกี่เซนเราใส่ด้านคู่ขนานค่ะส่วนของเส้นตรง เอ็ม อาร์ ยาวสี่เซน และส่วนของเส้นตรง ดับเบิลยู โอ เป็นด้านคู่ขนานอีกคู่หนึ่งนะด้านหนึ่งนะคะยาว สองจุดห้า เซนอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งข้อข้อสองไม่ยากแล้วค่ะแต่มาดูข้อสามคุณครูขออนุญาตสลับ นะคะเลื่อนอย่างนี้นะคะทำไมเพราะว่า เส้นที่เราจะเห็นชัดเจนคือความสูง นะคะ ดังนั้น เราจะกำหนดว่า เอ็น เอ เป็นส่วนสูง เพราะอะไร เพราะมันเป็นด้านที่ทำมุมฉากกับด้านนี้ และเราให้ อี เอ็น เป็นด้านคู่ขนานกับ เอ เอ็ม อย่างนี้ค่ะ นะคะ แล้ว เอ เอ็น ก็จะเป็นส่วนสูง นะคะ เป็นทั้งด้านและเป็นทั้งความสูงด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเราตะแคงอย่างนี้นักเรียนจะเห็นรูปภาพคางหมูชัดเจนนะคะ และเราก็ใช้ไม้บรรทัดวัดส่วนสูง เอ เอ็น นะคะ ยาว สี่จุดห้า เซน ใส่ตัวเลขกำกับไว้ สี่จุดห้า เซน อย่างนี้นะคะ และด้านคู่ขนาน เอ เอ็ม วัดเลยค่ะนะคะ ห้า เซน ใส่ตัวเลขกำกับ ห้า เซน และ อี เอ็น วัดได้ สองจุดห้า เซน ใส่ตัวเลขกำกับ เมื่อเราใส่ตัวเลขกำกับหมดเรียบร้อยแล้ว เราเอาความยาวที่เราวัดแล้วมาใส่ในคำถามที่เขาถาม นะคะ อย่างนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เห็นชัดเจนอย่างนี้นะคะ วันนี้คุณครูก็อธิบาย สาม ข้อเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ หวังว่านักเรียนจะทำการบ้านได้นะคะ วันพรุ่งนี้เราพบกันอีกค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ